สิ่งจำเป็นที่จะต้องเข้าใจอีกประการหนึ่งก็คือ คลื่นสมอง โดยสภาวะจิตของคนเราจะมีความถี่ของคลื่นสมองที่แตกต่างกัน ความเข้าใจในเรื่องคลื่นสมองมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการควบคุมสภาวะจิตใจ เนื่องจากความคิดอารมณ์และพฤติกรรมของคนเราเป็นผลมาจากรูปแบบและจังหวะของการสื่อสารกันระหว่างเซลล์ประสาทนับแสนล้านเซลล์ในสมองของคนเรา ในแต่ละวันคลื่นความถี่ในสมองจะแปรเปลี่ยนตามลักษณะกิจกรรมในแต่ละวัน มนุษยชาติสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ เพื่อช่วยควบคุมคลื่นความถี่ในสมองมากมาย อาทิเช่น การทำสมาธิ ดนตรี การเต้นรำ และศิลปะต่างๆ อาจกล่าวได้ว่าความเข้าใจในเรื่องคลื่นสมองจะเป็นประตูไปสู่ความเข้าใจในเรื่องพฤติกรรมและจิตวิญญาณของมนุษย์ ปัจจุบันวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์สามารถวัดคลื่นสมองได้ โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า EEG ซึ่งใช้เป็นเครื่องมือในการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างพฤติกรรมของมนุษย์กับความถี่ของคลื่นสมอง ระดับความสูงต่ำของความถี่ของคลื่นสมองมีผลต่อการรับรู้ของมนุษย์ ในภาพรวมคลื่นสมองของคนเราจะถูกแบ่งออกเป็น 5 ช่วงความถี่ คลื่นสมองประเภทแรกคือแกมมาเป็นคลื่นสมองที่มีความถี่สูงสุดคือประมาณ 30 เฮิรตซ์หรือสูงกว่า เป็นช่วงความถี่ที่ถูกค้นพบล่าสุดในวงการวิชาการยังมีความเข้าใจน้อยมากเกี่ยวกับคลื่นสมองแกมมาอย่างไรก็ตามจากงานวิจัยในขั้นต้นพบว่าคลื่นสมองแกมมาจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการในการประมวลผลข้อมูลปริมาณมากที่เกิดขึ้นในสมองและการสร้างความคิดสร้างสรรค์ คลื่นสมองประเภทที่ 2 คือเบต้า เป็นคลื่นสมองที่มีความถี่อยู่ในช่วง 13 ถึง 30 เฮิรตซ์ จะเป็นคลื่นสมองที่เกิดขึ้นในช่วงที่คนเรากำลังใช้ชีวิตตามปกติมีสติสัมปชัญญะและในช่วงที่เรากำลังคิดแบบเพ่งเล็งกำลังทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆภาวะตื่นตัวหรือเตรียมพร้อมและการโฟกัสในเรื่องต่างๆการเชื่อมโยงต่างๆในสมองจะกระทำได้อย่างรวดเร็วในช่วงคลื่นสมองเบต้าซึ่งจะทำให้เราสามารถคิดหาหนทางต่างๆที่ต้องการได้เช่นการแก้ไขปัญหาต่างๆการสร้างความคิดสร้างสรรค์การเล่นกีฬาหรือกิจกรรมการทำงานต่างๆที่ต้องการสมาธิหรือการโฟกัสในการทำงานคลื่นสมองประเภทที่ 3 คืออัลฟ่า เป็นคลื่นสมองที่มีความถี่อยู่ในช่วง 7-12 เฮิรตซ์ เป็นคลื่นสมองที่ก่อให้เกิดการผ่อนคลาย ความรู้สึกสงบ ความรู้สึกปลอดภัย การสร้างจินตนาการ การมองเห็นภาพเสมือนจริง การปลดปล่อยความเครียด ความถี่คลื่นสมองจะอยู่ในช่วงอัลฟ่า เวลาที่เราดูภาพยนตร์หรือดูทีวี หรือเวลาที่เราเพ่งอะไรไปในจุดเดียวนานๆ เช่น จ้องกำแพงประมาณ 5 นาทีเป็นต้น หรือเวลาที่เรากำลังตื่นนอน หรือกำลังจะหลับ คลื่นสมองจะอยู่ในช่วงอัลฟ่า ดังนั้นคลื่นสมองอัลฟ่าจะถือว่าเป็นประตูสู่การเข้าถึงจิตใต้สำนึกส่วนลึกๆ เนื่องจากเป็นช่วงที่จิตสำนึกเริ่มเข้าสู่ภวังค์ การทำให้สมองมีคลื่นความถี่อัลฟ่ามีผลอย่างยิ่งต่อการมีสุขภาพที่ดี คลื่นสมองประเภทที่ 4 คือเทตาเป็นคลื่นสมองที่มีความถี่ระหว่าง 4-8 เฮิรตซ์ เป็นคลื่นสมองที่เกิดขึ้นเมื่อเราทำสมาธิ การเรียกคืนความทรงจำ คลื่นความถี่เทตาถูกตรวจพบครั้งแรก โดยใช้เครื่อง EEG ตรวจคลื่นสมองของพระสงฆ์ที่กำลังทำสมาธิ ในทางวิชาการมองว่ายังมีความลับต่างๆอีกมากของคลื่นสมองเทตาซึ่งเป็นคลื่นสมองความถี่ต่ำมาก ที่นักวิชาการยังไม่สามารถเข้าใจได้คลื่นความถี่เทต้านำไปสู่การรับรู้ในระดับสูง การมีญาณ การฝัน การเห็นนิมิต การระลึกชาติ การเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ ช่วยให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การใช้สัญชาตญาณ การหยั่งรู้ การมีญาณต่างๆ การมีทักษะพิเศษเป็นต้น เวลาที่สมองมีคลื่นความถี่ในระดับเทต้าจะทำให้รู้สึกเหมือนร่างกายกำลังล่องลอย หรือรู้สึกหลุดออกจากร่าง และเป็นช่วงที่ใช้ในการทรงเจ้าเข้าทรง คลื่นสมองประเภทที่ 5 ก็คือเดลต้าเป็นคลื่นสมองที่มีความถี่ต่ำกว่า 4 เฮิรตซ์เป็นช่วงหลับลึกของคนเรา เป็นความถี่ของคลื่นสมองที่สำคัญมากต่อชีวิต เพราะเป็นช่วงที่ระบบต่างๆจะทำการฟื้นฟู รักษาและซ่อมแซมร่างกาย คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คือคนที่ทำให้จิตใต้สำนึกรับใช้จิตสำนึก แต่การที่จะทำให้จิตใต้สำนึกรับใช้นั้นเกิดขึ้นจากการโปรแกรมชุดความคิดเชิงบวก ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต ให้ฝังลงไปในจิตใต้สำนึก หรือการปลดล็อกหรือโปรแกรมความหมายใหม่ ให้กับชุดความคิดเชิงลบที่เป็นอุปสรรคต่อการมุ่งไปสู่ความสำเร็จในชีวิต ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการโปรแกรมชุดความคิดเชิงบวก หรือการโปรแกรมความหมายใหม่ ให้กับชุดความคิดเชิงลบก็คือ เวลาที่คลื่นสมองอยู่ในช่วงอัลฟานั่นเอง ด้วยสาเหตุนี้เองในช่วงที่คลื่นสมองอยู่ในช่วงอัลฟาจึงถูกขนานนามว่า ประตูสู่จิตใต้สำนึกหรือ Gateway to Subconscious ทำไมช่วงที่คลื่นสมองอยู่ในช่วงอัลฟ่าจึงเป็นช่วงที่เหมาะกับการโปรแกรมชุดความคิด สาเหตุก็คือเนื่องจากว่าจิตสำนึกอยู่ในช่วงผ่อนคลาย และเป็นจุดตัดระหว่างการทำงานของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก เมื่อคลื่นสมองอยู่ในช่วงอัลฟ่าประสาทสัมผัสหรืออายตนะทั้ง 5 จะหยุดการรับรู้ ดังนั้นในช่วงนี้สมองจะโล่งปราศจากความคิดรบกวนต่างๆ ที่ตามปกติจะเกิดขึ้นในช่วงที่จิตสำนึกรับรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวตามปกติ ส่งผลให้สมองในส่วนจิตใต้สำนึกจะโฟกัสกับความคิดใดความคิดหนึ่ง ไม่ว่าความคิดนั้นจะเป็นความคิดเชิงบวกหรือความคิดเชิงลบ ในทางการแพทย์ได้ใช้คลื่นความถี่สมองอัลฟ่าไปใช้ประโยชน์ในการลดความเครียด ความกังวล ให้กับคนไข้ที่มีอาการเครียด นอกจากนั้นยังนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างบรรยากาศที่เกื้อกูลต่อการฝึกจิต การทำสมาธิ จิตสำนึกที่มีสมองส่วนหน้าเป็นนกลไกจะครอบครองชีวิตเราเพียง 3-10% ส่วนจิตใต้สำนึกครอบครองพื้นที่ชีวิตของเรากว่า 90-97%